อันนี้จะเป็น Finance and Investment นะคะ จะเป็นวิชาที่สอนเรื่องของการทำ Risk Management, Applied Asset Management เรื่อง Portfolio Management อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุน ใครที่ไม่มีพื้นฐานอะไรก็สามารถมาเรียนได้ หรือคนที่ต้องการจะสอบพวกใบประกอบวิชาชีพ อย่างเช่น IC license หรือ CFP หรือใบ CFA ก็สามารถมาเรียนที่สายนี้ เขาจะครอบคลุมเนื้อหาหมดทุกอย่างเพื่อที่จะใช้ไปสอบได้ โดยภาพรวมเนี่ยเขาก็จะปูพื้นฐานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเริ่มเป็นเนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้น ที่มันจะไปเน้นประยุกต์ใช้ในเรื่องของพวก investment ต่างๆ ต้องดูพวกหลักทรัพย์ ดูพวก portfolio ต่างๆ พวกนี้ แล้วสิ่งที่เราต้องทำส่งของแต่ละวิชาก็จะมีพวกรายงาน presentation ถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไง สามารถไปปรึกษาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆได้ เพราะว่าทุกคนที่นี่เขาจะ supportive มากๆค่ะ